สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เรามา birthday นะคะ น้องต้าวหยองยุคลเดชล่วงหน้านะคะ วันที่ 9 ธันวาคมนี้ที่จะถึงนะคะ เป็นวันเกิดของน้องต้าวหยองยุคลเดชนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เป็นตัวแทนของแม่ๆที่อยู่ไกลนะคะ happy birthday ลูกนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ลูกชายหล้าของเรานะคะ ฟันฝ่าสู้อุปสรรคต่อไป ใครจะว่ายังไงก็ปล่อยเขานะคะ ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะ ที่มาเป็น ตัวแทนของแม่ๆทั้งประเทศทั้งโลกนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องต้าวหยองยุคลเดชระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ แล้วก็ยายวันดีพัทยาชาแนลนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับแม่ๆทุกคนจ้า
แม่ถ่ายให้แม่เนี่ย แม่จะไปถ่ายชุดเพชรนำลูก
โอเคครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ